พี่แดงค่ะอาการบ้านหมุนของเราเนี่ยเกิดขึ้นมานานหรือยังอะคะ
จำได้ก็ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะ
อือหือ
ที่เป็นแต่ว่าที่เป็นหนักๆคือปีที่แล้ว เวียนหัวแล้วต้องลงไปนอนนอนแล้วหลับตานิ่งๆนี่คือแบบก็ยังหมุนอยู่ดีบ้านแล้วก็ทำให้เราอ้วกอ้วกอย่างเดียวเลยพอเปิดร้านกำลังนั่งกินข้าวอยู่คือเวียนเลยบ้านหมุนพอเข้าบ้านก็คือนอนนอนก็ยังอ้วกเป็นอยู่ประมาณ
เฉย ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
สองสาม วันเลย search เข้าไปหา
ค่ะ
อ่าพอ search เข้าไปหาไปอ่านเราก็เลยเจอตัวนี้
อ่า
พอเจอตัวนี้ก็เลยอ่านรอบแรกสั่งมากระปุกหนึ่งสามวัน
อืม
พี่แดงรู้สึกว่าเออรู้สึกว่ามันเบามันไม่มีอาการเวียนหัวนะโอเคเราทำงานได้โอเคนะพี่แดงว่าโอเคเลยนะตัวนี้
อ่า ค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ย่านประชาอุทิศค่ะในกรุงเทพมหานครค่ะวันนี้นะคะชิวจะมาสัมภาษณ์นะคะลูกค้าท่านหนึ่งนะคะที่มีอาการของโรคบ้านหมุนนะคะใครนะคะที่มีอาการของโรคบ้านหมุนนะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นทางออกให้กับคุณก็ได้ค่ะอาการของโรคบ้านหมุนนะคะบอกได้เลยนะคะว่าทรมานมากๆค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่แดงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่แดงนะคะช่วยแนะนำตัวอีกทีค่ะว่าพี่แดงชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
ค่ะ จ้า ค่ะพี่แดงอายุตอนนี้ก็ห้าสิบปีเต็มพอดีเลยห้าสิบปีเต็มทำอาชีพค้าขายส้มตำอยู่ย่านประชาอุทิศห้าเก้าค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะนะคะพี่แดงค่ะอาการบ้านหมุนของเราเนี่ยเกิดขึ้นมานานหรือยังอะคะ
จำได้ก็ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะที่เป็นแต่ว่าที่เป็นหนักๆคือปีที่แล้วรู้สึกว่าเป็นบ่อยเป็นบ่อยมากเฮ้ยแต่ว่าไม่ถึงกับว่าแบบว่าอ้วกล่าสุดหมุน
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ต้องทิ้งร้านเลยเข้าบ้านไปเลย
แสดงว่าสี่ห้าปีที่แล้วก็คือยังไม่หนักมาก
ไม่ได้อย่างมากแต่
ก็คือแค่เวียนหัวเฉย
เวียนหัวแล้วต้องลงไปนอนนอนแล้วหลับตานิ่งๆนี่คือแบบก็ยังหมุนอยู่ดีบ้านแล้วก็ทำให้เราอ้วกอ้วกอย่างเดียวเลยคือต้องนิ่งที่สุด
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนั้นได้มีการไปไปหาหมอเพื่อตรวจเช็คอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไปค่ะ
อ่าฮะ
ก็ไปตรวจความดันเจาะเลือดตรวจหาทุกอย่างเลย
อือหือ จ้ะ
ไม่มีไม่มีอาการหมอก็บอกว่าเลือดค่าเลือดปกตินะ
เออ
ความดันอะไรปกติทุกอย่าง
อือหือ
เราก็เลยบอกว่าเราเป็นอะไรเราก็เลยเข้าไปถามว่าอาการอย่างนี้มันเป็นอะไรยังไงเข้า search เข้าไปหา
อือหือ อือหือ ค่ะ
อ่าพอ search เข้าไปหาไปอ่านเราก็เลยเจอตัวนี้
อ่า
พอเจอตัวนี้จะลองสั่งมากินดูดีไหมหรือว่ายังไงอ่ะก็เลยอ่านรอบแรกสั่งมากระปุกหนึ่งก่อน
ค่ะ อันนี้คือที่ตอนที่ไปถามเนี่ยก็คือเมื่อเมื่อปีที่แล้วที่ที่
เมื่อกลางปีเมื่อเดือนพฤษภา
อ่า
ปีหกหก
ค่ะตอนนั้นอาการที่ที่มันหนักๆเนี่ยของพี่แดงมันเป็นยังไงบ้างนะคะ
อ่า ก็คือเรามาเปิดร้านใช่ไหมพอเปิดร้านกำลังนั่งกินข้าวอยู่มันก็คือเวียนเลยบ้านหมุน
อ่าฮะ อือหือ
ก็เลยเข้าบ้านพอเข้าบ้านก็คือนอนนอนก็ยังอ้วก
ตอนนั้นเป็นบ่อยไหมคะพี่แดงคะ
เป็นอยู่ประมาณ สองสาม วันเลยติดกันเลยอาการแบบมัน
อืม
มันโหวงเหวงในหัวแล้วก็มันจะอ้วกอยู่ตลอด
อืมเพราะฉะนั้นส่งผลกระทบต่อการงานของเราด้วย
อย่างนั้นเลย ใช่เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยคือแค่ลุกนิดเดียวก็มีอาการแล้ว
อือฮึ อือฮึตอน
ต้องนอนแบบนิ่งที่สุดอ่ะ
อ่านะคะตอนนั้นสภาพจิตใจเราเป็นไงบ้างเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดบ่อยๆการงาน
ใช่ เราก็ เครียดเพราะว่า
อืม
เราก็ไม่ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเราคืออะไรเพราะว่าตรวจหาหมอก็ไม่เจออะไรใช่ไหมเออเราก็เครียดนะตอนนั้นเครียดเพราะว่างานเราก็ทำไม่ได้
อืม ค่ะ นะคะ ค่ะ อืม
รายได้เราก็ต้องลดอยู่แล้วเป็นธรรมดารายจ่ายเรามีทุกวันใช่ไหมล่ะคะเออ
จ้ะ ค่ะ นะคะทีนี้พอพอไป search หาเจอเจอยูคอเลยหรือว่าพี่แดงเจอหลายๆแบรนด์
ก็ อันนี้เด้งขึ้นมาแต่ก็เจอหลายแบรนด์นะ
อ่า ค่ะ
พยายามศึกษาอ่าน
ค่ะ
พอดีเออดูวันนี้ดูเวลาดูคอมเมนต์ในนั้นก็โอเคนะก็เลยจะเอายังไงดีก็เลยกดเข้าไปเพื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะดูสินค้าก็มีอ่าตอบรับเป็นทางไลน์มาให้พี่แดงถามข้อมูลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพอถามข้อมูลเสร็จ
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ
ก็คุยกันกับแฟนบอกว่า ลองซื้อมากินสักกระปุกดีไหมหรือว่าจะสั่งเพราะว่าถ้าสองถ้าซื้อสองมันแถมหนึ่งเนาะ
อืม อ่า
อ่าทีนี้ก็เลยบอกว่าเราไม่แน่ใจสินค้าเขาอ่ะ
อ่าใช่
เราก็เอามากระปุกหนึ่งก่อน
ค่ะ
อืมพอกินกระปุกหนึ่ง สามวัน
อืม
พี่แดงรู้สึกว่าเออรู้สึกว่ามันเบา
ช่วงแรกพี่แดงทานทานวันละกี่เม็ดคะ
ก็ตามที่น้องในไลน์เขาบอกว่าครั้งละหนึ่งเม็ดก่อนนอนใช่ทุกวันนี้พี่แดงก็ยังทานยังเหลือกระปุกหนึ่งอยู่ในห้อง
ครั้งละหนึ่งเม็ด ทานแค่วันละหนึ่งเม็ด อ๋อทาน
ใช่
ประมาณแค่สามวันแรกที่พี่แดงรู้สึกว่า
อาการอาการมันจะรู้สึกว่าเออมันรู้สึกว่ามันไม่มีอาการเวียนหัวนะแต่ว่ามันก็ยังมีแบบ หวงเหวงแต่ว่าโอเคเราทำงานได้แบบเหมือนคน
ค่ะ
อ่ารู้สึกสั่งค่ายใหม่ๆเลยตอนนั้นนะสามวันแรกเออก็เออรู้สึกดีขึ้น
เออ เออ จากตอนแรกที่มันจะจะมีการเวียนหัวอยู่ตลอด
ได้ละ ใช่ใช่แล้วก็อ้วกเลยแหละ
เออ เออ
อ้วกอ้วกแบบกินอะไรไม่ได้
ค่ะตอนนี้ที่สัมภาษณ์พี่แดงนะเห็นได้เลยนะว่าพี่แดงมียิ้มรอยยิ้มนะพอพอเล่าไปมีมีการยิ้มมากขึ้นเลยนะ
ก็คือว่าเราก็ดูรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นะพี่แดงแบบว่าจะหมุนหรือว่าจะทำแต่ก่อนเนี่ยหมุนไวก็ไม่ได้นะ
อืม
มันแบบพออย่างเงี้ยมัน วุบในหัวเลยเหมือนเหมือนว่าเวลาเราเบี่ยงตัวหรือว่าอะไรเพราะว่าเราขายของเราบางทีเรารีบเนาะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
มันก็มีอาการ
ไม่ไม่สามารถขยับตัวได้เร็วไม่อย่างนั้นอาการจะขึ้นมาเลย
ใช่ ใช่แต่ตอนนี้ก็คือโอเคนะพี่แดงว่าโอเคเลยนะตัวนี้
นะคะคือ อ่า ค่ะการนอนหลับเป็นยังไงบ้าง
นอนหลับปกติหลับดีมากเลยแหละ
อ่านะคะ
เออหลับยอมรับว่าหลับดีหลับหลับ
ตอนนี้ก็ยังก็ยังทานอยู่เรื่อยๆ
หลับลึก ใช่เพราะว่าพี่แดงสั่งรอบแรกกระปุกหนึ่งพอโอเคตัวเองดีขึ้น
นะ ค่ะ ค่ะ
ก็เออเอาเป็นซื้อสองแถมหนึ่งอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอามาอีกซื้อสองก็แถมหนึ่งตอนนี้ก็ยังเหลือกระปุกหนึ่ง
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะถามพี่แดงหน่อยค่ะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเราเชื่อในอาหารเสริมไหมคะคิดว่าอาหารเสริมมันจะช่วยเราได้
กำลังทาน พี่แดงมีหลายตัวนะที่กินก็คืออันนั้นมันเสริมพวกด้านวิตามินอะไรเราก็ไม่รู้ก็คือเสริมในร่างกายเราให้ดีขึ้น
อ๋อ อ่า ค่ะค่ะ
อ่าไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามินซีหรืออะไรพี่แดงก็กินหมดทุกอย่างพวกตะมุตะปงตะปาพี่แดงก็กิน
ก็ ก็เรียกว่าเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้ว
ใช่ เปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้วเออ
นะคะ แล้วถามนิดนึงว่าราคาคิดว่าแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้อย่างเงี้ยค่ะพี่แดง
พี่แดงว่าไม่แพงนะ
อืมนะคะ
ไม่แพงนะกินได้ทุกคนกินได้เลย
อ่ะยังพอรับได้อยู่
ใช่
นะคะ
พี่แดงถือว่าไม่แพงนะ
อ่า
ราคานี้ทั่วไป
นะคะ ค่ะอันนี้ดีกว่าอยากให้พี่แดง
อ่า เพราะว่าเราถ้าเราแข็งแรงโอเคเราทำงานได้
ค่ะ
มันก็แค่นี้ไม่มีปัญหาเออ
โอเคนะคะพี่แดงค่ะมีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับคนที่เขากำลังวันนี้กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับอาการบ้านหมุนเผื่อเขามีอาการบ้านหมุนอยู่ตอนนี้พี่แดงมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่านะอาการบ้านหมุนเป็นอาการที่ทรมานมากเพราะว่าพี่แดงเคยผ่านมาแล้วอ่าถ้าพูดถึงถ้าลองเปิดใจตัวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
พี่แดงก็พูดถึงว่าไม่ต้องว่าแนะนำตรงนี้นะอยู่ข้างนอกพี่แดงถ้ามีอาการอย่างนี้พี่แดงก็อยากจะแนะนำทุกคนนะ
ค่ะ
ว่าลองตัวนี้ดู
อ่านะคะ
จริงๆ
บาลานซ์ยูคอช่วยได้เนาะ
ใช่ช่วยได้จริงๆ
นะคะถ้าใครบอกว่าเอ๊ะยูคอเป็นหน้ามาหรือเปล่าเป็นยูคอให้แบบยูคอจ้างมาหรือเปล่าพี่แดง
เออเพราะว่า ไม่ไม่ได้จ้างค่ะอันนี้แม่ค้าโดยตรงประชาอุทิศห้าเก้าเลยค่ะมาได้เลยมาถามได้เลยค่ะ
เออ เออ เออมาได้เลยเนาะ โอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แดงมากเลยนะที่
อ่า ขอบคุณนะคะ
เปิดใจให้ยูคอดูแลสุขภาพร่างกายวันนี้นะน้องชิวนะคะก็เลยเอาบาลานซ์ยูคอมามอบให้พี่แดงนะคะอีกสามกระปุกเลยนะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพพี่แดงต่อไปอีกเรื่อยๆเลยนะคะแล้ว
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ ถึงพี่แดงกินหมดถ้าวันนี้พี่แดงก็ต้องสั่งกินเพิ่มเรื่อยๆอยู
โอ้ขอบ่คุณมากเลยนะคะก็
ค่ะ
บาลานซ์ยูคอนะคะสามารถช่วยคุณนะคะในเรื่องอาการของบ้านหมุนนะคะแล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบของร่างกายนะคะแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะใครนะคะที่มีอาการบ้านหมุนนะคะอย่าปล่อยให้เป็นหนักๆอย่าปล่อยให้เป็นนานๆนะคะเพราะว่าวันนั้นนะคะเมื่อเรามาแก้ไขนะคะอาจจะสายเกินไปก็ได้ค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่
ค่ะ
Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะและถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้นะคะชิวและพี่แดงและบาลานซ์ยูคอขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ